สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอัปเดตหลังผ่าตัดอ่า subbrow lift ให้รับชมกันนะคะ พอดีคนไข้ก่อนหน้านี้เคยทำตาสองชั้นมาแล้วนะ แต่ริ้วรอยหางตาก็ยังชัดอยู่เวลายิ้มแทบไม่กล้ายิ้มเลย เรามาให้ดูหลังผ่าตัดนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม นี่ เป็นยังไงบ้างคะ พี่น้อยเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขมากค่ะ ตอนนี้กล้ายิ้ม
อืม กล้ายิ้มแต่ก่อนพูดให้ฟังหน่อยว่าเวลาถ่ายรูปเป็นยังไง
อา <laughs> ต้องทำหน้าดุ ๆ ไว้ค่ะ เชิดไว้อย่างเดียว ค่ะ ตอนนี้กล้ายิ้ม
อ๋อ
กล้าหัวเราะแบบสบตาได้ค่ะ
ใช่ อันนี้สำหรับคนที่แบบ เออ กรณีดึงหน้าเนี่ยเขาช่วยอยู่แล้วเนาะ เรื่องริ้วรอย ได้เรื่องความอ่อนเยาว์
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่แบบว่า
ใช่
เออ ไม่ได้ต้องแบบกังวลให้แบบ ไม่ ไม่ได้ต้องการที่จะแบบให้มันแบบว่าสาวไปหรือเรื่องงบประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็สามารถเก็บริ้วรอยตรงเนี้ย
เออ
อ่ะ ไว้ใต้คิ้วได้เลย อ่ะ มันก็จะเรียกว่าการ อ่า ผ่าตัด subbrow lift นะคะ เหมือนคนไข้
ค่ะ
อันนี้กี่วัน เจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่ง เจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวันได้ แผลก็แบบ โอ้โห แทบไม่เห็นเลยนะคะ เนี่ย อยากให้ดูเลยว่าแบบ เนี่ย ก่อนทำริ้วรอยเยอะแค่ไหนนะคะ
<chuckles> อาย
<laughs> ตอนนี้ก็คือคุณพี่ happy มาก เจ็บไหมหลังผ่าตัด
ค่ะ
เอาตามความจริงเลยโอเค
ธรรมดาค่ะ ธรรมดามาก ไม่มีอะไรกังวลเลย
ธรรมดา อืม ก
ก็แค่ตึง
็
ๆ อะ หน้าตึงขึ้น
หน้าตึงขึ้นเนาะ
ค่ะ
ก็หลังผ่าตัดจำได้ว่าพักแป๊บเดียวก็กลับบ้านเลยอืม
ค่ะ กลับไปนอนต่อ <chuckles>
การดูแลเป็นยังไงบ้าง
ก็ ง่าย ๆ ก็มี มีล้างหน้าก็แค่เช็ด เช็ดหน้าธรรมดาอะค่ะ
เช็ดเช็ดนิดนึงเนาะ มีอะไรอยากแนะนำบ้างไหมคะ คนที่อยากจะมาทำแบบมีปัญหาเหมือนกับคนแบบแบบของพี่อย่างเงี้ย
โอ้ มาหาคุณหมอเลย แล้วก็เป็นงาน
อืม
ไม่ได้งานใหญ่ แต่ว่าเรา เราได้ เราได้ผลงานออกมายิ่งใหญ่มากค่ะ
อืม
เป็นงานเล็กที่สุดนะเท่าที่คุณหมอทำ ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นงานเล็ก
งานเล็กค่ะ อันนี้ทำแล้วกลับบ้านเลย
ไม่แพงค่ะ
เนี่ย จะสังเกตสังเกตว่ารูปที่ทำเนี่ยหางตาเนี่ยมันชี้ตกลงมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตกมาเลยหลายกีบเลย
ชี้ตกลงมาเนี่ยแต่หลังทำตอนนี้ก็คือหางตาเชิดนะคะ
อืม
ผลพลอยได้ของการทำ subbrow lift นะคะ ริ้วรอยหางตาก็หายไปหมด
ค่ะคือเปอะ
ลองยิ้มนิดนึง นี่ โอเค
เยอะ ๆก็ได้ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะ
ไม่มีเลย ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ